ลูกๆกอดร่างที่นอนแน่นิ่งของผู้เป็นพ่อ นี่ทำให้พวกเขาแทบใจสลายที่พ่อได้จากพวกเขาไปแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่มีเวลามากนัก เพราะตอนนี้ชายคนนั้นกำลังกระโดดออกมาจากเรือและตรงมาทางพวกเขา จูเลียจึงดึงแขนให้ลูกๆรีบหนี หลังจากที่พวกเขาเดินทางมาไกล พวกเขาได้แวะพักดื่มน้ำระหว่างทาง ซึ่งเบนก็ยังเสียใจกับเรื่องของพ่อไม่หาย เคสซี่จึงเริ่มโทษเบนว่าไอ้โรคจิตนั้นอาจจะเห็นลูกโป่งที่เบนปล่อยก็ได้ เบนเริ่มสงสัยขึ้นมาเพราะมันน่าจะเป็นจริงตามที่เคสซี่บอก แม่จึงสั่งให้เคสซี่หยุดพูด เธอเข้ามาปลอบใจเบนว่าอย่าโทษตัวเอง เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาออกเดินทางกันต่อโดยที่ไม่รู้ว่าชายคนนั้นกำลังตามพวกเขาอยู่บริเวณไม่ไกล ต่อมาเบนเขาก็ได้จับปลาฉลามหัวค้อนที่นอนตายอยู่บนพื้น เพื่อดูว่ามันกินยังไง แต่ไม่ทันไรจูเลียสังเกตเห็นชายคนนั้นที่ตามพวกเขามาติดๆ พวกเขาจึงรีบหนีอย่างทุลักทุเลอีกครั้ง หลังจากที่หนีมาทั้งวัน เบนมีอาการขาดน้ำอย่างหนัก จูเลียจึงให้ลูกๆหยุดพักดื่มน้ำกันก่อน แต่เมื่อเธอหยิบขวดน้ำขึ้นมา น้ำกลับเหลืออยู่น้อยมากๆ ซึ่งเคสซี่เธอยอมรับตรงๆว่า เธอน่าจะลืมปิดฝา นั่นทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก ถ้าไม่มีน้ำพวกเราจะรอดกันยังไง